สวัสดีครับสัญชัย
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
วันนี้พิเศษมากๆ
ครับผม
เปิดท้ายรถเพื่อดูรองเท้าอ่า
ครับผมเป็นรองเท้าที่ผมใช้ฝึกซ้อมนะครับ ก็จะนำมาฝึกซ้อมอะไรเงี้ยครับ ก็จะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูหลังรถกันครับว่าสัญชัยจะเอารองเท้าคู่ไหนไปซ้อม สัญชัยจะใช้คู่ไหนใส่ jog easy run หรือว่าใส่ลง interval นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ป้า โอ้โหคู่แรก นี่เจอเลย
นี่ก็เป็นตัวใหม่สีใหม่นะครับ Adizero Adizero Adios Pro ทู นะครับ
Adizero Adios Pro ทู นะสีใหม่ด้วย
ครับ สีใหม่ครับผม
มี Pro ทู กี่คู่ครับสัญชัย
Pro ทู เหรอครับ มีมีสีอีกสีหนึ่งก็เป็นสี
อ๋อ
สีนี้ครับ
โอ้สีนี้ก็สวย
นะครับ
อ่าสวยทั้งคู่ เนี่ยโอ้แบบดูแล้วน่าสนใจมากครับ
เนี่ย
เพราะว่า
ก็จะ เป็นตัวแรก
กล่องใส่รองเท้าดีมากเลยอ่ะ
ก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ใช่ครับ
อันนี้ตัวแรก
ตัว Pro ทู ตัวแรกครับ สีสีขาวครับ
มาโชว์นิดนึงเปิดอ่าอีกด้านหนึ่งครับอ่าสีขาวว่าสวยแล้วเนาะสีขาวว่าสวยแล้วมีสีอื่นสวยอีก
แล้วก็จะเป็น Prime Prime X นะครับ Prime X ก็จะมีทั้งหมด สี่ คู่ครับ
อ่า
นะครับ
Prime X สัญชัยใส่เบอร์อะไรอ่ะ
ของผมใส่เบอร์ สี่สิบ ครับ
อืมสี่สิบนะฮะ
ครับ เบอร์ สี่สิบ
ใส่เผื่อไหมหรือว่าใส่พอดี
เออผมจะโอ้พอดีเลยนะครับ อันนี้ใช้ใช้ผมจะใช้เผื่อครับ ประมาณสักหนึ่งหนึ่งนิ้วโป้งมือครับประมาณประมาณนี้ครับ
อ่าเราลอง
เราจะวัดวัดจากเท้าเราก็เหลือประมาณสักหนึ่งนิ้วโป้งนะครับ
ก็คือให้ให้มันเหลือหนึ่งความยาวประมาณนี้
ใช่ครับ แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่ผมเหลือไว้ก็เพราะว่าเวลาผมวิ่งมาราธอนอ่าหรือว่าวิ่งลองรันไกลๆอะครับ เท้าเวลาเราวิ่งเราเราวิ่งเท้าเราก็จะไป
จึก
ไปไปชนกับถ้าเราใส่พอดีนะครับ มันก็จะไปชนกับตัวตัวข้างหน้าเนี่ยครับ แล้วก็
อืม
อาจจะทำให้รองเท้าขาดได้ แล้วก็บางคนก็อาจจะเล็บเราก็อาจจะหลุดได้อะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยใช้ใส่รองเท้าที่เหลือนิดหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ จะไม่ใส่ให้พอดีเลย
อ่าไหน ไหนลองชี้ให้ดูนะครับว่าเหลือประมาณเท่าไหร่อีกทีหนึ่งอ่า
ประมาณนี้ครับหนึ่งนิ้ว
เดี๋ยวนะ
เอานิ้วโป้งมือเรา
อ่า
เอานิ้วโป้งมือเราเราวัดอย่างนี้เลยครับ
อืมโอเค
ถ้าง่ายๆนะครับเนี่ยครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ
เห็นนะ
นี่นี่
อ๋อ มันก็จะเหลือประมาณนี้
ครับ
นี่คือกำลังดี
ใช่ครับกำลังดีเลยครับ เล็บเราก็จะไม่ไม่เวลาเราวิ่งเราก็จะไม่จิกไม่จิกตรงข้างหน้าเกินไปครับ
อือฮึ
มันก็จะถ้าเราวิ่งก็จะอยู่อยู่ประมาณนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ครับ จะไม่ถึงข้างหน้าเลยครับ
อืม อืม โอเค นั่นคู่ที่สองก็คือ Prime X มีสี่คู่
ครับผม Prime X มีสี่คู่ครับ
เอาวันนี้เอามาสี่คู่ไหม
เอามาทั้งสี่คู่เลยครับ
ขอดูหน่อย ขอวางวางวางเรียงได้ไหมวางเรียงตรงพื้นก็ได้
ได้
โอ้นี่คือ Prime X อุ้ยสีเขียวนี่เหรอ โอ้สวยเนาะ
อันนี้ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่
วางพื้นวางนี้ก็ได้ โอ้ยังไม่ได้แกะเลยอะ
แล้วก็อีกหนึ่งคู่ก็ใส่อยู่ครับ
อืม อ๋อได้สีนี้สองคู่
ครับผม
โห
แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้สองคู่เหมือนกันครับ Adizero Adios Pro ทู ก็สี่ สี่คู่ครับ
อันนี้ Adios Pro ทู
นี่ก็ยังไม่ได้แกะ
อื้อหือ
แล้วก็เป็นคู่นี่ครับ
อันนี้ คือ
Adizero Pro Adizero Pro หนึ่งครับ Pro ตัวแรกครับ ตัวแรกเลยครับ
อืมปูตัวแรก
ใช่ครับ อันนี้ติดรถมาสามคู่
ที่มันมีสีชมพูอะไรด้วยนะใช่ไหม
<laughs> ตอนนั้นเก็บไว้เซอร์ไพรส์ครับ
ใช่ไหมปัก อ๋ออันนี้สีเขียว
ใช่ครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นบุรีรัมย์มาราธอนครับ แต่ตัวนี้ตัวสองชั่วโมงยี่สิบสองครับ ตัวนี้ตัวไฮไลท์สองชั่วโมงยี่สิบสองที่บางแสนครับ ปีละเอ่อปีที่แล้วครับ
อ๋อ ที่ได้แชมป์
ใช่ครับ
โห
คู่นี้ถามว่าใช้เยอะไหม ผมใช้ประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าจะมีออก long run ด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของการลงโปรแกรมด้วยครับ
<laughs> เรามาหาเจ้าถิ่น ไอ้พื้นนี่ไม่ลื่นใช่ไหมมีคนถามเยอะ
เอ่อไม่ลื่นนะครับ เท่าที่ผมใส่วันนั้นบางแสนจะมีฝน แต่ผมใส่แล้วไม่ลื่นเลยครับ ก็ตอนแรกผมก็คิดว่าจะลื่นนะครับ คิดว่าแบบ
อืม
น่าจะลื่นแน่เลย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ใช่ครับไม่มีดอก
ไม่มีดอกอ่ะ
แต่สรุปว่าไม่ลื่นครับ ตัวนี้ไม่ลื่นแน่นอนรับประกันได้ เพราะว่าผมวันนั้นผมใส่วิ่งด้วยความเร็วเพจเฉลี่ยเอ่อที่สองชั่วโมงเอ้ยเพจสามสองสองประมาณ
อืม สามสองสอง
ใช่ครับ
อืม ถ้าจะลื่นก็คงลื่นอ่ะ เพราะวิ่งเร็วขนาดนั้น
<laughs>
แต่นี่แสดงไม่ลื่นแน่ๆ
ไม่ลื่นแน่นอนครับ
อ่าไม่ลื่นแน่
นี่ครับตระกูลของตัวตั้งแต่รุ่นรุ่นนี้มานะครับ เพราะว่าเขาจะของ Adidas เขาจะหน้ากว้างครับ
ๆ อืม
ถึงเขาจะสูงนะครับ แต่พอหน้ากว้างมันจะทำให้เหมือนที่ผมบอกไปว่ามันจะไม่อ่ายวบยาบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะสามารถทำให้เราวิ่งเข้าโค้งได้ดีขึ้นครับ แล้วก็ในเรื่องของการ support ก็ความสูงครับ ก็จะทำให้เราวิ่งได้ได้อย่างแบบไม่ต้องกังวลว่าจะลื่นบ้างจะข้อเท้าพลิกบ้างอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าตัวนี้เขากว้างน่าจะกว้างมาอีกครับ
อืม หน้ากว้างจริง
ครับ
อือหือ
ราคาเป็นตัวแรกๆเลยครับที่ที่ผมได้มา ตัวนี้ผมใช้วิ่งในใน track อะครับ ในลู่ ตอนนั้นลอง test ครั้งแรกที่ผมได้มาครับ ผมลอง test วิ่งเวลา สิบ โลครับสิบ สิบ โลในลู่ครับ ยี่สิบห้ารอบครับ ใช้เวลาไปเอ่อสามสิบนาที
สามสิบนาที
กับอีกห้าสิบเจ็ดวิครับ
คู่นี้เหรอ
ใช่ครับคู่นี้เลยครับ
เพราะอะไรอ่ะ มันเบาเหรอ
อ่าตอน
ผมมันเบาเนอะ
เบาด้วยครับ แล้วก็ตอนนั้นผมใช้เหมือนแบบมันวิ่งในลู่ดีครับคู่นี้
เหมาะกับการวิ่งในลู่
ใช่วิ่งลงคอร์ดอะไรเงี้ยครับ ผมจะใช้เพราะว่าบางด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ครบไหม หมดแล้ว
เอ่อ
เหลือ อ๋อ นี่ไงบอสตัน
จะได้มาสามถึงสี่คู่เหมือนกันครับ แต่ว่าวันนี้ผมเอามาแค่เอามาแค่คู่เดียวครับ คู่นี้ไว้ jog easy run ครับ ในเรื่องของความหนาแล้วก็ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของน้ำหนักก็อาจจะมีน้ำหนักหน่อยแต่ว่าก็เหมาะกับคนที่อ่าไม่ใช่สายที่แบบ racing อะไรประมาณประมาณหนึ่งแต่เหมาะสำหรับทุกคนที่จะนำไปวิ่งในในเพจของตัวเองครับ ในเพจที่แบบไม่ไม่ไม่เร็วมาก
อือฮึ
ประมาณนี้ครับ แล้วก็
easy
ใช่ครับ easy แล้วก็ในเรื่องของการ support เพราะว่าเขาจะเพิ่มเอ่อโฟมมาหนาค่อนข้างหนา
โอเค ครับอ่า
ครับ
เมื่อกี้พี่เห็นอีกคู่หนึ่งอันนั้นคืออะไรครับ
อ๋อคู่นี้เอาไว้ relax ครับผมชอบเวลา บางคนอาจจะเน้นในเรื่องของการวิ่งอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับจะจะวิ่งตื่นเช้ามาก็จะวิ่งวันๆก็คิดแต่เรื่องวิ่งอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมบางทีเราก็ต้องมีการ relax กันบ้างครับบางทีก็อาจจะไปเล่นฟุตบอลอะไรในในในกีฬาที่แตกต่างเอ้ยเหนือจากการนอกเหนือจากการวิ่งครับก็บางทีก็จะมีการเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยครับก็
ผมใจชอบเตะฟุตบอล
ก็เตะเล่นเตะเล่นกันเองนี่แหละครับก็เล่นแบบ
อืม
สบายๆครับ relax ถือว่าเป็นการ relax ครับ
อันนี้รุ่นอะไรครับ
อืม
หูเบาเนาะ พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องฟุตบอลเลยอะ
เบามากๆครับ ครับ
โหแต่สวยนะ
แต่ตัวนี้ เนี่ยครับมีคาร์บอนนะครับ
อ๋อมีคาร์บอนด้วย
ใช่ครับ
รองเท้าฟุตบอลเขามีคาร์บอนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีรุ่นแบบว่ารุ่นเดียวกับพวก พวกอะไรนะ เมสซี่อะไรอย่างงี้ป่ะ
ตัวไหนครับ ใช่ครับตัวนี้นะครับที่เขาใส่กันนะครับ
อ๋อตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
ตัวนี้เมสซี่ใส่เหรอ
ที่เอ่อ ก็นักนักบอลดังๆใส่กันเยอะครับตัวนี้เป็นเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาเลยครับ
เดี๋ยวนะมือพี่เปื้อนมันจะเปื้อนรองเท้าป่าวะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับผมไปเตะไปเตะบอลมาก็เปื้อนอยู่แล้วครับ
โอ้โห โอเค
ปกติก็จะมีเอาไว้เดาะเล่นครับฟุตบอลฟุตบอล
อ่ะเดาะโชว์ เดาะโชว์ ฮึบ